ไอ้แบงค์เหรอไอ้แบงค์กระเป๋าอะไร
เรียกไม่มีคนมาเลย
939ครับผม
อะไรนะ
939
939
อ๋อนี่คือจะขนปูนเลยตีมาเบสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
รับพาตัวพี่แบงค์มา
โอ้โหมาจากไกล เอาเราไม่จอดนี่แล้วกัน
ดีอะไร ว่าไอเดียครับ
1161โอเค ขึ้นไปข้างบนก่อน
จุนน้อย
เอา
ได้
เอา
คุยไอ้นี่
โอเคโอเค
มามันห้อง
ทักมา
ผู้คุยสองผู้คุยสองห้องผู้คุย
ตีกี่เซตเนี่ยป้า
E L
ตีสองเซต
ไม่เห็นคุณจุนอยู่ตรงตู้เลย
กุจีเอาขนมาให้หน่อยดิขนกับกระดูกอะมีปะ
ขนเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะอีก
พี่ม่อนเอาเงินแดงไหมครับผมมีอยู่
พี่มีไม่เป็นไร
ขาดอะไรคะตอนนี้
ขาดขนเอด้า
ฮะ
ขนยูนิคอร์นของเอด้า
อ๋อ
กระเป๋ากระเป๋าส่งปูนมาพี่ส่งปูนมาให้หน่อยส่งปูนมาให้หน่อยใครที่เอาไปเมื่อกี้เนี่ย
ได้พี่ได้เดี๋ยวผมตูนปูนไปให้
กี่ลูก
อยู่ที่ผมอยู่
กี่ลูก
ไม่รู้จะเอามารวม
เลขลายมี80
1168เอ้ย1161
ใครมีกระดูกลิงเวลหนึ่งกิฟมาให้ลุงหน่อย
รอมาแล้วก่อน
คุณลุงเลขลาย
11
559
คุณลุงกุจี
พี่บอลเลขอะไร
1161
ใครมีกระดูกลิงเวลหนึ่งบ้าง
ไม่มีค่ะไม่มี
ฮัลโหลครับ
กุจีเลขอะไรนะ
หนึ่ง559
ใครคิดเป็นกูมั่งวะเนี่ย
เลย11อัน
เอาเลยแจ๋วเลยบัว
ใครให้สมุดเรื่องหนึ่งพี่มาวะ
เอด้าค่ะเอด้า
โอเคโอเค
ใครให้ปูนรีบให้เลยครับจะได้ให้คนท้าย
เอาปูนกิฟมาให้พี่ใหม่ดิเต็ม
ไอ
80ลูกอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่งลากยากเหลือเกิน นั่นใครแทงกันแล้วใครแทงกันแล้ว
ยังไม่ได้ลากครับพี่
ใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงปูนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่บอก
ได้พี่ได้
มันลากยาก
เจนนี่อุ้ม
มันมีเหรียญยูของแฟมเปล่า
ไม่มี
จะตีสมุดเวล3
เดี๋ยวอันนั้นเรื่องนั้นค่อยว่ากันเรื่องนั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาอันนี้
คุณอา
นี่ไงก็ตีวุฒิก่อนแล้วค่อยเอาเหรียญ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เรเบลครับ
หนูอยู่หน้าโต๊ะนะ
โอเค
หรือว่าให้ขึ้นไปบนตู้
อยู่ตรงนั้นก็ได้
คิดถูกจังเลยเดนนี่
ค่ะคุณอาโกจิ มาเรเบลเร็วนานๆจะได้เจอกันนะ
พี่ม่อน
อยู่เรเบล
ปูนให้พี่ม่อน
เอ้ยอย่าจี้คอ
อยู่เรเบล
อย่าจี้คอกันอย่าจี้คอกัน
ใครจี้อีกอะใครจี้เคยคุยกันไว้ว่าไง
ใจเย็นพี่ใจเย็นแป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
ใครจี้กันนะใครจี้กัน
อ๋อ ลากยากมากเลย
ขายปูครับขายปูแล้ว4,000ครับ ฮัลโหลครับขายปูแล้ว4,000ครับ
ครับ ปูนสี่ สี่เซต โอ้เหี้ยลากยาก เจนนี่ขึ้นมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวขึ้นมาหาทีละคน
โอเคหนูเดี๋ยวหนูขึ้นไป
ครับครับครับ
ขึ้นให้ใครบ้างครับคุณม่อน
5 คนน่ะไม่เบสอ่ะ
ของขาดอะไร โพสต์รับได้เลยนะเดี๋ยวผมออกเงินให้ก็ได้
ได้แป๊บขอดู
โบอยากได้สวิตช์เบด
อะไรนะ
มอไซค์ขึ้นมา
มี3,000 3,400
พลอยชมพูหนึ่ง
เนี่ยของเราเนี่ย โอ้หน่วง
คุณอา
คุณลุงเอาหนังเวทหนึ่ง
ไม่ครับแป๊บนึงนะลูก
โอเค
คุณลุงเอาหนังเวทหนึ่ง
กดลำบากมากเลยตอนนี้กว่าจะกิฟได้ทีละชิ้น
หน่วงมากเลยใครหน่วงวะ
เออมันหน่วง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 จัดหน่วง
เอาหนังเวทหนึ่ง
อ๋อเลื่อนไม่ได้ด้วยซ้ำนั่นเลย
ค่อยๆครับใจเย็น
มีอยู่70 อัน 75 อันผู้ผิด ไม่มีใครเอาจริงเลย
ๆเขาอยากได้วงในวดาเขาซื้อดีปะ
กูขอ7 เม็ดกูขอ7 เม็ด
โอ้ขอเก็บไว้ดีกว่ากูมี15 เม็ดพอดีเลยนะ
งั้นเอาไหมกู2 เม็ดก่อนก็ได้มา
เก็บไว้เผื่อได้เผื่อ
แล้วเมื่อไหร่ราคามันจะลง
เผื่อเอาปากฉลาม
ค่าเห็นมันก็สูงนานแล้วเนี่ย
3 เซต
เงินแดงค่ะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ใครตีติด
เอ้ย
หนูตีติด
โอ้สุดยอด
เลย
โอนของที่เหลือมาไว้ที่พี่ขึ้นมา
ได้2 ใบเลย
เดนนี่เดนนี่ลูกเดนนี่
ลุง ตู้
มีสายไฟเปล่า
บอมีอยู่20
คนนี้เพื่อนหนูชื่อไอซิก
มีปูนไหม
ครับผมไอ
ปูนให้ลุงแซลมอนไปหมดแล้ว
คนละ
ไอซิก
สวัสดีครับ
80 ลูกแต่พี่เจนนี่เหรออีก60นี่
เดนนี่ ตั้งแต่อาเจอหนูมา3 วันไม่ซ้ำคนเลยนะเนี่ย
อันนี้เพื่อนหนู อันนี้เพื่อนหนู
โอเคโอเค3 วันเจอมากูเจอไม่ซ้ำเลย
โอ้ยจริงอะคุณอา มีแค่แดเนียลที่หนูเคยพามาหาคุณอานะ
เอ้ย กระเป๋าอะไรนะลูก
347ค่ะ
347 347ลูกเขียน348ลูกโอเคไปเลยลูกเอ้ยเดี๋ยวเราสมุดมีสมุดไม่มีสมุดใช่ไหม347เอาให้ได้ติดให้ติดลูกเอ้ยทำไมขีดพิมพ์อยู่348อยู่เรื่อยเลยวะ347โอเคไป ไอเจนนี่เอาขึ้นมาพี่รออยู่ตรงบันได
พี่เจนนี่ได้ทักหาแอดอยู่
อ๋อโอเคโอเค เหลือใครที่ใครวะไอ้รัก ไม่อยู่
หนูกำลังจะไปตีแล้วนะ
เหลือใครที่ยังไม่ตีบ้างเอ็กยังไม่ตีใช่ไหมเอ็กขึ้นมาหาพี่ดิ เอ็ก
ครับผมแป๊บนึงครับ
หนูตีก่อนนะ
ตีเลยลูกตีเลยลูก
ม่อนเอาปูนมา20
เอามา
ตู้
ตีตู้ให้หลานเลยเหรอไม่รอทีละอย่างก่อนนะเพราะปูนต้องใช้อ่ะ
ปูนขาดเหรอ
เออปูนเดี๋ยวไม่พอทุกคนนะ
พี่ม่อนเดี๋ยวผมไปเอาเซตไม้พี่
ครับพี่มาแล้วครับ
อะ
พี่ม่อนอยู่ไหนพี่หน้าตู้ใช่ไหมพี่ม่อน
อยู่หน้าตู้อยู่หน้าตู้
ไอ้หนังสือเวลหนึ่งจะเก็บไว้กับมอนบ้างว่า
ครับพี่ชายผมปูนขายสัก20 ลูกไหมครับ
ปกติมี3เล่ม
หนูขาดเงินแดงอ่ะ
เอาเงินแดงอาให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ อาให้ไปแล้ว
ใครมีเงินมีปูนขายผม20 ลูกไหม
ขึ้นมาเอาหน่อยลูกขึ้นมาเอาเมื่อกี้อา
อ๋อคุณอาให้มาแค่1,200เองอ่ะ
เอาพิมพ์ตกศูนย์ไปตัวนึง
12,000ไม่ใช่
ตกศูนย์ไปตัวนึง ตกศูนย์ไปตัวนึงขึ้นมาหาแล้ว
พี่ม่อนอยู่ตรงไหนอะครับ
นี่ค่ะ
เอาโอนคืนมาก่อนก็ได้โอนคืนมาพันกับโอนคืนมา1168ก่อน ก็ว่าอยู่ทำไมตังเงินแดงเยอะๆ โอน
เลขอะไรนะคะ
116 1161โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วลูกไปจัดการเลย
พร้อมแล้วแดนนี่จะมีไม้เบสแล้ว
อันนี้
X ครับ X ครับ
X กระเป๋าอะไร
1302ครับ
เชี่ยเอ้ยขนกูไม่พอแน่เลย ขาดกระดูกกับขนแป๊บนึงนะพี่ลืม1302 1302
ตีสันหนังสือติดเวล3
1302
ติดเหรอพี่
โอเคไป
ครับ
สมุดเดี๋ยวรอจากรอข้างล่าง
สมุดผมมีพี่สมุดผมมีสมุดผมมี
โอเคจัดการเลย
พี่มอน
รับไอ้อันซาซ่าว่าไงนาซ่ามีครบแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้อะไรเลยพี่
ยังไม่ได้อะไรคืออะไร
ยังขาดไม้อยู่
ไม้เท่าไหร่
โอเค ไม่ใช่ขาดไม้เบสพวกพี่
ปูนอยู่ที่ผมนะครับพี่แซลมอน
เอาปูนมารวมที่พี่ได้พี่จะได้คัดคนถูกว่าใครไม่มีมั่ง
พี่เรียกอะไรครับ
1161
โอ้น้องชายอยู่ไหนวะ ขอเบอร์หน่อยครับ
นี่ปูนที่ให้พี่แบงค์นะครับ
โอเคครับ
ขอเบอร์หน่อยครับ
เอาใหม่เอาส่งให้พี่ใหม่ ต้ามีไม้เบสหรือมีมีด
S พันคันเท่าไหร่
มีแค่มีดกับคอนครับ อ้าวส่งไม่ได้พี่เรียกอะไรนะครับ
3 ล้านเนี่ย
อ่ะให้หนูมากี่เซตอ่ะ
3 ล้านหนึ่ง
กี่เซต
2-3 ล้าน
พี่แซลเรียกอะไรนะครับ
1161
แตกไปแล้ว 2เซต
เขาชนกันแบบนั้นเลยเหรอ
เซตที่3ติดแน่
ติดไหมอ่ะคุณพี่
ส่งแล้วครับ
โอเค
พี่ที่ตีเมื่อกี้ติดไม้อ่ะ
ไอ้นาซากระเป๋า
ไม่พี่เดียว
เกมเวลสองอยู่กับใคร
948พี่
เกมขาออกเฉย
มีขนในตัวมั้งไหม
เอ็ดเวิร์ดว่าเอ็ดเวิร์ดอยู่นี่ป่ะ
ไม่พี่ไม่ได้อยู่กับผมอยู่กับพี่ม่อน
โอเค
เชี่ยเอ้ยขนหมด
หนังสือเวลสองให้กุจิด้วย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไหนนะ กุจิมีขนนี่ปะ
มี50
เอามาสเก็ตกิฟใส่ตัวมันดิ
อ้าวลุงอยู่ยืนอยู่ข้างๆ สั่น
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเชี่ยแหลก
เอาไป50โดโดเลยเนาะ
มีไหมตกลง
เศษเอามาหมดตอนนี้ไม่มีของไม่ครบ
เขาก็ถูกอ่ะ
เด็ก ไม้ใส่ประมาณ80เด็ก80ขนเขา ปูน แล้วก็ เงินแดง โอ้โหชิบหายอ่ะ แล้วกระเป๋าได้ไหนอีกทีนึง
948
ลกช่องที่หายเลย ใครให้กัญชายำมาวะบอมก็ไม่ยอมให้
คุณอาเรียกอะไรคะ
ติดแล้วเหรอเจนนี่
ติดแล้วเซตเดียว
ฮัลโหลไม่ใครจะเปลี่ยนชื่ออีกไหมเนี่ย
กุจิครับกุจิเปลี่ยนครับเอด้า
อยู่ตรงไหน
กุจิอยู่
ไม่เขา
หนูเปลี่ยน
คือเขา
หนูอยู่หน้าตู้
ไม่คือเขียนชื่อไปทีเดียวหรือต่างคนต่างส่งไปให้เขา
ต่างคนต่างส่งพี่
ใช่ค่ะต่างคนต่างส่ง
และโอนน่ะโอนเงินน่ะ
โอนเขาเลข ID 1403
ใช่
ว่าไงลูกไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเลย
ตีไปกี่เซตอะไม่ติดอะ
4 เซตเมื่อวานหนูตีไปตั้ง4 เซต
สวย8 เซตไม่ติด
มันติดยาก
ครบแล้วพี่ม่อน
ติดเย็น
ครบแล้ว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 
จริง
ไปได้เวลาแล้วไปอมปัจจะนะโมพุทธายะ
อาอยู่ไหนเดี๋ยวหนูเอาเหรียญยูให้
ผมยังไม่ได้เลยครับ
จะไปไหนอยู่ข้างบนลูกข้างบนลูก
พี่ต้าจะตีอีกเหรอ
ตีกระบองอะ
ตีทำไมเล่นมีดเก่งจะตาย
กระบี่กระบอง
เริ่มตีก็ได้กระบอง แค่มีก็เชื่อมหัวพี่ต้าได้
โอ้โหเชี่ยให้หมดก๊อกเลยกู
ฮัลโหลครับไม่ใครได้ยินไหม
ได้ยิน
<laughs>
ขาดขน7 ชิ้นกูหมดก๊อกแล้วอะขนอะ
เอ็ดเวิร์ดมาเฝ้าผมตีป่ะ
ว่ามีอยู่
ฮะคุณตีอะไร
เดี๋ยวหนูไปเช็คอีกที
ตีไม้
กระเป๋าอะไร
ไหน
คุณลุงเล็กอะไร
1669ครับ
ขาดขน
ป้า เขาเปลี่ยนชื่อตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนชื่อตรงไหน
อะไรนะฮะ
ตั้งทางหาเอส
1669ตาบอกเอด้าหน่อยว่าเอาขนมีขนเท่าไหร่
ไอ้หน้ากากใส่แมสใช่ไหม
พี่เอด้าครับ
ว่าไงใครเรียกวะ
ผมต้าครับมีขนเท่าไหร่เหรอครับ
ดูแป๊บ
ทักแอดมิน
10
เอามา
เอาให้พี่แซลมอนหน่อยครับ
ทักหาแอดแล้วก็
แซลมอนกระเป๋าอะไรคะ
1669โอนให้ต้าเลย1669
ใครมีสมุดเวลหนึ่งไหม
พี่มอนพี่ไม่ติดเลยอ่ะ
ใครมีสมุดเวลหนึ่งไหมเอามาให้ผมหน่อย
มี
เอาให้ผมหน่อยมาให้ผมหน่อย
พี่เดนนี่เอาสมุด
เลข9 948
1669
ลุงแซว
พี่มอนอยู่ไหนครับเจ้าเสียไปคืน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ยเหล็กกับไม้มีใช่ไหมต้าทำไมของมันเต็มวะใส่ตู้ก่อน
เช็คแป๊บพี่
ต้าเรียกอะไรนะ
ผมมีเหล็กอยู่75ครับ
เอาไปใส่
มีไม้75เหล็ก30
เอาไป
เขาเรียกตีมาลงไม่จำเอ็ดเวิร์ด
มีตู้หรือเปล่า
พี่มอนเรียกอะไรครับจัดไป
ต้องยืนอยู่จุดสูงไว้ก่อนกระจายความเสี่ยง
กูงง
พี่มอนครับ
เนี่ยไม่ได้หยิบปืนลูกซองมาเนี่ยเขาไม่ช่วย
เลขอะไรพี่มอนเลขอะไรพี่มอนเลขอะไร
อะไร
1669ไม่ใช่
1669เลขผม
ต้าเรียกอะไร
1161แซลมอนนะ
กูงงแป๊บนึงกูงง
อะไรนะพี่
พี่เอาอะไรให้
เลขอะไรนะ
1669
9
นางฟังชัดจริงๆเลย
พี่มอนพี่ผมตีไม่ติดเลยอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เลขอะไรพี่
1 1
จะคุยเหรียญอยู่
1161
อ๋ออย่าเพิ่งให้นะต้องให้ลุงเซลก่อน
โอเค
เซลดัก
เดี๋ยว
คุณอาเรียกอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ต้ามีเอาของในตัวเอามาให้พี่หน่อยดิ
ได้ครับได้ครับพี่เรียกอะไรนะครับ
เศร้าอ่ะ
ยังไม่ติดเหรอพี่
โอ้เสียงดังฟังชัดที่สองกระจุยกระจาย
ไม่ต้ามีตู้ไหมจะเก็บใส่ตู้ก่อนของ
ไม่มีครับ
ตอนนี้ขอ
เดิน
ระยะเวลาทำใจกันระยะเวลาทำใจกัน
เด็กมีเท่าไหร่เด็กมีเท่าไหร่
สู้ๆค่ะ
เด็กมี75ครับ
ติดแน่นอนเสร็จเนี้ยรีบติดไป
เด็กมี75ใช่ไหม
ครับไม้มี30ครับ
คุณอาติดแล้วจะได้มาดันให้หนูแทน
1669 เด็กมี75ก็ขาดแค่5
ต้อง ของจริง
ทำดา
166
ว่าก็เซตเดียวนะ
ถ้ากับว่าติดอยู่คนเดียวใช่ไหมตอนนี้ติดคนเดียวเลยคือเจนนี่
คุณอาเลขอะไร
แต่ดีแล้วพี่ได้เหรียญยูมาเยอะเลย
ตีไมเบสใช่ไหมครับ
1161
มีใครมีสาย
ตีไม่เบสตีไม่เบต้า
โอเคครับ
ไม่มีครับ
สันเวล2เอาเท่าไหร่อ่ะ
เก็บไว้สองนะกุจิเมื่อกี้นี่กุจิ
ใครมีอะครับ
เหรียญยูนิคอร์น
ลุงไม่เก็บไว้ทำเพื่อสาว
โอ้โหทำไมชุดแก๊งพวกพี่โหดจังอะครับ
เปลี่ยนได้แล้วไอ้บังเปลี่ยนเสื้อแฟมได้ไหม
สูตรม่วงในแก๊งอะไร
ใครมีสารเลเวล2 โทษที
มา กุจิแต่ไม่ยอม
โอ้ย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 
มีกระดูกไหมครับ
พี่กุเจีย
มีครับ600ครับ
39
กระดูกเท่าไหร่นะครับ
พี่เอดาครับ
ไม่ค่ะ
มันอันเท่าไหร่ครับ
สูตรม่วงในแก๊งอะไร
บังเอาผ้าพันแผลให้พี่หน่อย
อะไรนะครับ
แป๊บพี่แป๊บ
พี่ม่อนพี่เอาพวกเหล็กพวกไม้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมมีอยู่เยอะเลย
เอามา
อ๋อใช่ใช่ใช่ยูโร
คุณอยู่ที่เดิมหรือเปล่าคะ
เรารู้จักกัน
ใครมีสารเลเวล2 นะโทษทีครับ
ได้ยินไหม
คัพเค้กอะ
อยู่ที่เดิมหรือเปล่า
เค้กอีกแล้ว
เข้าหน่อยครับ
พี่เปลี่ยนเป็นตีเหมือนเปลี่ยนเป็นตีหลังรีได้ไหมฮะ
นี่กี่โมงอ่ะ
ไม่เปลี่ยนตีก่อนรีดิติดแน่นอน
ไอตัวมีของอยู่
เลขอะไรครับ
มีใครโอนอะไรมาโอนเลยตอนนี้คือตัวว่างตัวว่างแล้วตัวว่างแล้วโอนอะไรโอนมาเลย
พี่เรียกแล้วพี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
ใช่ไหมครับ
1161
95
1
ใช่ครับใช่ใช่มี600
ดูเธอกระดูกมีอะไร
มอนยืนไปยืนนอกตู้เลยคนอื่น
ใคร ใครจะเอาตังค่าเปลี่ยนชื่อมาเอาที่ด้านล่างเลยนะคะ
คูณ60
พี่มอนเลขอะไรนะพี่กุจิ1611ใช่พี่
1161
1161
1161
ขอรวมทรัพยากรก่อนคือตอนนี้กูงงมาก
มีใครมีสารเลเวล2ไหมนะครับเมื่อกี้เหมือนได้ยินเหมือนมี
ไม่ได้ขายครับ
ตัวตีเหรอ
อ๋อครับอะไรครับ
พี่ของเต็มอ่ะ
เต็มเหรออะไรเต็มวะ
ไม้กระเหล็ก
เหลืองก่อนดิ
เมื่อกี้กุจิยัดให้ไม้เดี๋ยวกุจิกับแซลมอนมายัดกันนอกรอบดีกว่าเดี๋ยวให้น้องๆยัดกันไปก่อน
1,500ใช่ไหมครับ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่โอเค
เอ็ดเวิร์ด
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขอสรุปตกลงใครที่ยังไม่ได้ตีมันไอซันตีไปยัง
ผมมีทุกอย่างแล้วพี่ผมมีแล้วผมมี
โอเคโอเค
ไม้บิ
โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเอาลงไป
เดี๋ยวเชใช่ไหมเชอ่ะ
พี่ม่อนพี่เรียกอะไรนะครับ
เอ็ดเวิร์ดเลขอะไร
กลับมาวิ่งกลับมา
1161
เสียงดังฟังชัด
ตู้ ATM
ใครได้ยินหรือเปล่า
เลขอะไรเอ็ดเวิร์ดเลขอะไร
มอนได้ยินเปล่า
ได้ยิน1161แป๊บนึงกูดูแชท
ไม่จะไม่มีใครติดจริงเหรอ
บอกแล้วมันอยู่ที่ดวง ดวงกุดเลยตอนเนี้ยกุดเป็นนิ้วเลย
เศร้ามาก
ผมมีปูนอีกนะพี่ผมมีปูนอีกพี่เอาป่ะ
เอามาเดี๋ยวตีคนที่เหลือซ่อมเดี๋ยวให้คนที่เหลือเดี๋ยวให้คนที่เหลือซ่อมแป๊บนึง
ยัดเลยยัดเลย
เฮ้ยทำไมงงว่ะตอนแรกมันมีประมาณกี่คนวะที่อยู่ตรงนั้นที่ไม่มีไม้เบสตั้ง
สี่คน
ไม่ใช่หรอ
สี่คนพี่
แล้วทำไมตีกันมันเหมือนตีกันน้อยจังวะ
ตีไปแล้ว4 เซตหนูเอาเหรียญไปให้คุณ
ผมตี
กุจิแล้ว
ผมตีแล้วสี่ผมเอาอันนั้นยัดให้พี่แล้วเหรียญยูอ่ะ
โอเคถ้ากับว่านาซาตีไม่ติด4เซตแดนนี่ตีไม่ติด4เซต แล้วก็ใครคนเอ็กตีติดยัง
พี่เจนนี่ติดแล้ว
ไม่พี่ไม่
เซตเดียว
อ๋อเจนนี่เซตเดียวติด
ใช่
เมื่อกี้กูจีหักเหรียญมา2 เหรียญเพราะว่าเอาไปตีหนังสือ
แตกหมดเลยครับ
หนูว่าพักการตีไว้ก่อนเดี๋ยวไปตีวันอื่นตอนนี้แบบตีไม่ติดกันเลยอะยกเว้นเจนี่นะ
พักแล้วเพราะว่าไม่มีขนต้องไปฟาร์มที่เหมืองด่วนเลย
งั้นไปเหมือง
มาปูนผมกันดิ
มีใครจะโอนอะไรให้อีกไหม
ไม่
มีปูน
ครับเอาของคืนหน่อยครับ
เอด้าปูนที่จกมาวันตอนนี้มีปะ
ไม่มีเลย เอ๊ะมีอยู่สามถุง
อ๋องั้นไม่
โอ้3 ถุง
พี่ม่อนเดี๋ยว
คุณป้ามาได้ก่อน
ฮะ
ก็หนูตายโอ้โหตายสาม
เดี๋ยวผมไปนะพี่ม่อน
รอบไม่พักเลย
เออไม่เป็นไรเอาคนที่สะดวกพี่เอาคนที่สะดวกไม่มีปัญหา
โอเคพี่แล้วเจอกันไหนครับพี่ม่อน เพราะตอนนี้ OC ร้องเรียกแล้วพี่ OC ถามหาแล้ว
เออไปเหอะจะ OC จะคัพเค้กอะไรไปเหอะแล้วตรงเลย
โอเคพี่ ไม่แล้วพี่
เหมืองไปเหมือง
รู้แล้ว
พี่
รู้แล้ว
พี่ม่อนมาต่อยผมเลย
ว่าหนูได้เชื้อว่าจากใครหนูรู้แล้ว
โอเค
ได้มาจากใคร
เลือดอามันแรงจริง
เอาเหรียญ
บอกแล้ว
ปู่จ๋าอยู่ไหนปู่จ๋าอยู่ไหน ไม่อยู่ ตอนนี้ถามอีกทีนึงใครยังไม่มีบัตรขุดเหมืองมั่ง
มีใครจะเอาค่าไอ้นี่อีกไหมเปลี่ยนชื่อเนี่ย
เอาค่ะ
เดี๋ยวแต่พี่โอนทำเรื่องโอนเปลี่ยนชื่อแป๊บนึง
มายืนตรงนี้เลยก็ได้มา
พี่มอนเอา
พี่ได้อยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ เออสมุดเวลหนึ่งอ่ะใครเอามาคืนพี่ด้วย
ยืมผม
โอเคมา1161
เดี๋ยวนะพี่หาไม่เจอ
ตายหลายคนอยู่
โอเคไหมไม่เป็นไรครับ
มาแล้ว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 เก็บตองแล้ว
แล้วลูกจะโอนเงิน
สมุดเวลหนึ่งอยู่กับใครคนหนึ่งวะตอนเนี้ย ฮัลโหล เมื่อกี้ใครยังไม่คืนสมุดเวลหนึ่งพี่บ้างอ่ะหายไปเล่มหนึ่ง
หนูให้ตาไปแล้วอ่ะ
ต้ามาให้ พี่ยัง
อ้าวเงียบเลยเงียบเลย
รถชนปั๊มน้ำมันอ่ะ
ปู่จ๋าอยู่ปะ ใครอยากได้รถปู่จ๋ามากเลยตอนเนี้ย
แล้วคน
ว่าไงพี่
เอ้ยเมื่อกี้เองสมุดเล่มหนึ่งของเองอยู่กับพี่อันหนึ่งถูกใช่ปะ
ตังค์ไม่พอครับผม
ฮัลโหลใครเอาสมุดเวลหนึ่งไปอีกไปคนเล่มหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
20,000
ไม่รู้
ต้า
ต้าหาย
เอออยู่ที่หนู อยู่ที่หนู สมุดเวลหนึ่งอยู่ที่หนู หนูอยู่348ค่ะ
โอ้โหไปสักไกล
ตลาดใหม่ไป
หนูอยู่348
เอาบัวกา
เดี๋ยวพวกอาจะไปเหมืองกันนะลูก
ครับเดี๋ยวหนูเอาไปให้นะ
ร้อยหมุนเป็นคอร์นาโดเลย
เห็นที่เดนนี่เปลี่ยนปะ เห็นที่มันเป็นตัวใหญ่หมดอ่ะ
ใส่แค่ตัวหน้าคำอ่ะ
ใช่เหรอ ทำไมเอด้าเห็นมันใหญ่หมดเลยอ่ะ
อามากูจิอ่ะ
นั่นแหละ
เปลี่ยน Y ใหญ่
อ๋อ
M ใหญ่ G ใหญ่ C ใหญ่ แต่ชื่อ
ตัวอย่างให้เราไม่เห็นเนาะ
เอ้ยเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด กระเป๋าอยู่กับเองเอ้ยเดี๋ยวก่อน สมุดเรื่องหนึ่งเองเอาคืนของเองไปก่อนนะ116กระเป๋าอะไร ฮัลโหล หูดับหูดับหูดับ เอ็ดเวิร์ดได้ยินพี่ปะ
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
กระเป๋าได้อะไร
1661ครับ
1661
ใช่ใช่ใช่
ส่วนกู1161เออดีนะ
<laughs> เมื่อกี้นาซาก็พูดแบบนี้
อ่ะอันนี้คือสมุดเองนะพี่คืน
ครับพี่ครับ
ไปรวมที่เหมืองนะครับใคร ไม่มีทางไปทำ
จอก
พี่ครับ
ครับ
ชนให้หน่อย
พอเอาฝุ่นเหลียมานี่นะ ต้องไหนอ่ะ
หมูปังอาหมวยแล้วก็
ขวามานิดนึงอ่ะ
นัทเจพี่เซลพี่รัก
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
ของพี่ไม่ต้องนะของพี่ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องไม่ต้องแล้วเหรอ
ไม่ต้องโอนให้พี่
ทำไมคะ
ไม่ต้องโอนให้พี่
บ๊ายบาย โอเคค่ะ
แต่คือมันไม่อ่านมันไม่อ่านตอนเนี้ยคืองงจะเอาไงวะเนี่ยมันไม่อ่านชื่อมันไม่อ่าน
คนไหนคะคนที่หนูบอกให้ทักไปใช่ไหม
ใช่
ก็ปล่อยไปก่อนก็ไอ้นี่ไงเดี๋ยวเขาก็ตอบมาเองเพราะว่าคนน่าจะทักไปเยอะหนูบอกว่าเด็กๆก็ทักไปเยอะนะ
โอเคหน่วง
Yeah. Everybody know.